กลับมาแล้ว
คุณเป้าครับ คุณชายมาแล้ว
นึกแล้ว แม่ ไอ้นี่เห็นปิดห้องเงียบเลย
เขาเขามีเวลาแต่งเขา
แม่แต่งตัวนานวันนี้
ครับ เออคุณเป้าครับ นั่นจมูกหรืองวงช้างครับเนี่ย